ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆนะครับแล้วพอได้ค,คุยกันมากกว่าครับถึลงงรู้สึกดีดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ Bye. ความคียอ้อนของเขามั้งครับเขาทำให้เราแบบรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้แล้วก็ประทับใจที่เขาแบบสนใจให้แคร์ดูแลเราดีอะครับเพราะก็ไม่เคยมีใครแบบทำนี้ก็มีเขานี่แหละครับที่เข้ามาแบบสนใจเราดูแลเรา ก็เลยคิดว่าคนนี้แหละคงใช่ 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I want to be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do, and you know. Say we